สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับ ประจำช่วงเดือนสิงหาคมครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ เหตุผลในหลักของโหราศาสตร์นะครับ ดาวประจำตัวของคุณณขณะนี้อยู่ในเรือนคู่ศัตรูครับ ศัตรูก็แปลว่ามีเหตุจุกจิกครับ มีเหตุไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ กับคนใกล้ชิดกับคนใกล้ตัวนะครับ ซึ่งในภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกตนุปุตตะ ปุตตะแปลว่าบริวารครับ ปุตตะแปลว่าญาติพี่น้องก็ได้นะครับ หรือคนที่อายุอ่อนกว่านะครับ อาจจะมีมุมที่สร้างปัญหาให้กับตัวเราเองได้นะครับ หรืออีกประการหนึ่งครับ ถ้าแปลอีกแบบหนึ่งเนี่ยแปลว่าตัวเราเองนั้นไปจุกจิกครับ กับบริวารมากจนเกินไป ซึ่งตรงจุดนี้ครับ มันก็ทำให้บริวารนั้นเครียดหรือกดดันนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณนั้นมีลูกน้องนะครับ แล้วคุณเนี่ยสั่งแล้วสั่งการสั่งอีก และสั่งอย่างต่อเนื่องนะฮะหรือวุ่นวายมากจนเกินไปตรงจุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารของคุณนั้นเครียดจากพฤติกรรมของคุณได้ ตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นะครับ หรือแม้แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะฮะเช่นคุณมีลูกอย่างเงี้ยนะครับ คุณไปสั่งการลูกมากจนเกินไป ลูกเครียด ลูกกดดัน ก็กลายเป็นปัญหาในเชิงของครอบครัวได้ ตรงจุดนี้นะฮะก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับผมตามนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับในช่วงหลังจากเดือนกลางเดือนสิงหาคมไปแล้วนะฮะดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะจะโคจรภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในภพอริ อริก็แปลว่าการที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะเข้ามามารุมมาตุ้มค่อนข้างที่จะเยอะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดนะฮะลัคนาราศีเมษนั้นนะฮะมีมุมที่จะต้องอดทนอดกลั้นในทุกๆเรื่องราวในช่วงเดือนนี้นิดหนึ่งครับผมตามนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราเจาะลึกครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับ ดาวเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับ เรียกว่าดาวเสาร์นะฮะซึ่งในพื้นฐานดวงนะครับ ดาวดวงนี้เนี่ยยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่นะฮะในช่วงปัจจุบันนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลผลิตนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับเนื้องานนะครับ ภาพรวมของดวงตรงจุดนี้ครับมีมุมของความลงตัวนะฮะมากขึ้นครับ แต่ว่ากระบวนการต่างๆที่อาจารย์เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปครับ เรื่องของการสั่งการในเรื่องเกี่ยวข้องกับสายบังคับบัญชาอาจจะมีมุมที่จุกจิก มีมุมที่จะมีปัญหาได้ตรงจุดนี้จะต้องระวังไว้นะครับ และประการสำคัญครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้ ท่านเป็นคนที่นะฮะอารมณ์ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะครับเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวกล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารครับมีความกล้านะมีความขยันแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับคนอื่นตามคุณไม่ทันบางสิ่งบางอย่างจะต้องค่อยๆอธิบายนะฮะจะเป็นการดีถ้าคุณนั้นชงชางมากจนเกินไปอาจที่จะเสียกระบวนการได้ในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเงินล่ะดีหรือเปล่าดาวการเงินของท่านนะครับคือดาวศุกร์ครับ ซึ่งในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยดาวเกี่ยวกับการเงินยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ยังโดดเด่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานดวงเนี่ยถ้าคุณกินเงินเดือนก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะแต่ว่าพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายก็อาจมีเกณฑ์ที่จะลดลงไปครับส่วนใครก็ตามทีที่เป็นคนค้าขายนะครับพื้นฐานดวงในช่วงเดือนสิงหาคมครับจะขายดีมากเป็นพิเศษครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเสียหมดครับในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ เรื่องของ คนรักนะฮะความรักดีหรือเปล่าล่ะถ้าคุณนั้นเป็นโสดนะครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเจอคนถูกใจใช่เลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะปรากฏครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับแต่ว่าในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยนะครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่ามีดาวตัวแทนเกี่ยวกับคนที่คุณนั้นชอบคอนะฮะมีมุมที่นะจะเจ้าชู้หรือบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะมีทางเลือกนะฮะได้หลากหลายคนหรือมีคนมาจีบเขาหลากหลายคนคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นคนที่เขาจะพินิจพิเคราะห์พิจารณานะครับจะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถือว่ามีมุมของการพบปะละนะก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีในระดับหนึ่งครับผมตามนี้นะครับส่วนใครก็ตามทีฮะที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะใส่ใจคู่มากจนเกินไปจนกลายเป็นการบังคับนะฮะซึ่งในพื้นฐานดวงของคู่ของคุณแล้วเนี่ยเมื่อคุณบังคับก็อยากที่จะนะ ฝืนนะฮะไม่อยากที่จะเดินตามเกมที่คุณตั้งไว้นะฮะ สมมุติว่าคุณบอกว่าให้เขาหันซ้ายเขาไปขวาแน่นอนนี่คือความหมายตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่าไปนะมัดมากจนเกินไปนะอะไรที่มันตึงจนเกินไปมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้ความรักนั้นขาดได้นี่คือสิ่งที่จะต้องเตือนในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ